สวัสดีครับทุกคนและในวันนี้หลังจากที่ผมได้ลองเล่นกันมาสักพักในช่วง closed beta แล้วนะครับ ถ้าใครได้ดู stream ก็จะรู้กันว่าผมกำลังไต่ rank อย่างหนักหน่วงเลยนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการเล่น LoL Wild Rift สำหรับมือใหม่ หรือใครที่ยังไม่เข้าใจในตัวเกมนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้รับความสนุกสนานกับเกมอย่างเต็มที่ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เกม LoL Wild Rift นะครับเป็นเกมมือถือของ Riot Game ผู้พัฒนาของ League of Legends นะครับที่ฮิตกันทั่วโลกพูดง่ายๆมันก็คือเหมือนเอา LoL เวอร์ชัน PC นำมาย่อส่วนลงในมือถือนะครับเพื่อให้เกมสั้นลงเหลือเพียงแค่ 10-20 นาทีเท่านั้นนะครับโดยที่ระบบทุกอย่างยังอยู่ครบหมด ทั้งระบบการเล่นการวอร์ดทุกอย่างยังอยู่ครบหมดนะครับรวมทั้งจุดเด่นของการที่เกมเนี่ยเน้นเล่นเป็นทีมก็ยังอยู่ครบถ้วนครับผมในส่วนของเรื่องการ control นะครับ เนื่องจากอย่างที่บอกว่าทุกระบบเนี่ยยังอยู่ครบหมด ดังนั้นปุ่มบังคับก็จะแอบเยอะๆนิดนึงนะครับ เราจะบังคับเคลื่อนที่ที่ด้านซ้าย กดใช้ skill spell หรือวอร์ดที่ด้านขวานะครับ มีปุ่มที่สามารถแยกล็อกแชมเปี้ยนฝ่ายศัตรู minion ป้อมแนะนำให้ setting ล็อกแนวตั้งไว้ด้วยนะครับ มันจะช่วยให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ระบบ rank นะครับ เล่น rank ได้ก็ต่อเมื่อ ID Level 10 นะครับ ก็จะมี Iron ถึง Challenger ซึ่งใน LoL Wild Rift เนี่ย จะมี rank ที่ชื่อว่า Emerald มาคั่นระหว่าง Plat กับ Diamond ด้วยนะครับ สรุปแล้วก็จะเป็น Iron Bronze Silver Gold Platinum Emerald Diamond Master และ rank สูงสุดคือ Challenger ครับ แต่ละ rank เนี่ยก็จะมี 4 ขั้น เช่น Bronze 1 Bronze 2 Bronze 3 Bronze 4 แต่เราจะไล่มาจาก 4 3 2 1 นะฮะ แต่พอถึงประมาณ Diamond ถึง Master เนี่ยจะเป็นการเก็บแต้ม แล้วก็แต้มสูงสุดแต่ละเซิร์ฟ เช่น100อันดับแรกนะฮะของ rank สูงสุด แล้วแต่กำหนดนะครับว่าภูมิภาคไหนหรือว่าประเทศหรือว่าทวีปไหนเนี่ย Challenger คือ top 100ของเซิร์ฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ rank ในเกม LoL Wild Rift นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบในเกมกันบ้างนะครับ ระบบในเกมนะครับสามารถลง rank ได้ตั้งแต่ 1 คน 2 คน 3 คน หรือว่า 5 คนนะครับ อ้างอิงจากตามที่ประกาศใน Official นะครับ อันนี้เนี่ยดีมากๆเลยครับ เพราะว่าการลง rank 5 คนมันก็เป็นเหมือนการซ้อมทีมดีๆเลยนะฮะ แล้วก็ระบบเลือกตัวนะครับ หน้าเลือกตัวของระบบ rank ก็จะแบ่งออกเป็น 3 phase นะครับ ซึ่งจริงๆ ระบบ LoL เนี่ยก็คือจะ fix ตำแหน่งไว้ให้เราเล่นนะครับ แต่เพราะปัจจุบันเนี่ยเป็น closed beta รู้สึกว่าเขายังไม่เอาระบบตำแหน่งเข้ามา เพราะแชมเปี้ยนเนี่ยยังน้อยเกินไป พอถึง turn เราอ่ะก็จะเลือกแชมเปี้ยนที่เราต้องการเล่นแล้วก็เหมาะกับทีม จากนั้นก็เลือก rune นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็น rune คร่าวๆนะครับ Rune นะครับก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบเลยนะครับ แล้วแต่ตำแหน่งที่เราใช้นะฮะ ถ้าเป็นอย่างเช่น ADC อย่างเงี้ย ผมก็จะแนะนำแค่ 2 อันนะครับ คือ Fleet Footwork กับ Conqueror นะครับ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการ sustain sustain ก็หมายความว่าแบบดูดเลือดอะไรแบบนี้ฮะ แล้วก็อันรองนะครับก็ เอาตามที่เราคิดว่าเราเหมาะกับสไตล์นั้นนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบนะฮะ อย่างเช่น Gathering Storm อย่างเงี้ย อย่างคนที่ชอบ late game อย่างเงี้ย ก็สมควรเอามา เพราะว่าเวลาที่เกมนานๆนะ AD หรือว่า AP ของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ โอ้ย ดูอันต่อไปก่อน อันต่อไปนะครับ อันที่ 3 นะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย อันนี้ผมชอบใช้สุดคือ Spirit Walker คือ ได้รับพลังชีวิตสูงสุด 50 หน่วย และต้านทาน slow 20% ผมชอบเพราะว่าเกมนี้ slow ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เลยเอามาต้านทาน slow ได้ แล้วก็อันนี้นะครับอย่างก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบนะ แต่ว่าอย่างที่ผมจะแนะนำคือ Sweet เนี่ยฮะ อันนี้คือ Honey Fruit อะเวลาที่เราเก็บเนี่ย เราก็จะได้เงินด้วยนะครับ มันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะ แล้วก็ผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน คือเวลาเก็บเงินใช่ไหม เราเหมือนแบบเหมือนได้ last keep อะไรประมาณนั้นเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่านะครับ อันต่อไปผมจะแนะนำเป็น spell นะครับ spell ก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบเลยนะฮะ รูปแบบอันแรกนะครับก็คือ Ghost นะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับว่าเรากดแล้วเนี่ยมันจะวิ่งเร็วนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ แล้วก็ heal นะครับ heal เนี่ยดีมากๆนะครับ เพราะเวลาที่เอามา เพราะเวลาที่เรา heal เนี่ยเพื่อนของเราก็จะสามารถได้ด้วยนะครับ เรากดปุ๊บเนี่ยแล้วตัวที่อยู่ข้างๆเราก็จะได้ด้วย และ นอกจากได้ผลของ heal แล้วเนี่ยยังได้ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ดีมากๆครับ อันต่อไปนะครับ barrier นะครับ barrier เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ ถ้าใช้เป็นนะครับ แบบว่าเวลาเราโดน burst เนี่ย อย่างเช่น อีกฝ่าย skill ตุ้มเดียวเนี่ย แต่ถ้าเรากด barrier ทันอะคุ้มมากนะ มันคุ้มกว่า heal นะ แต่มันเป็นเหมือนเป็นเกมกดตามจังหวะอะไรประมาณนั้นนะ แบบ burst มาปุ๊บเรากดบล็อกปุ๊บป้าง damage พวกนั้นหายไปหมดเลย จะติด barrier เราหมดเลย และอีกข้อดีของ barrier นะครับ ที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะฮะ ก็คือ cooldown จะน้อยกว่า heal นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ นี่ heal 120 วิ แต่ว่าถ้าเป็น barrier มัน 90 วิเท่านั้นเอง ต่อไปนะครับ Exhaust นะครับ หลายๆท่านคงชอบเอามานะครับ เวลาที่โดนตัว burst นะอย่างเช่นเซตอะไรอย่างเงี้ย เวลาเข้า combo เรากด Exhaust ไปเนี่ย damage ของเขาก็จะหายไปนะครับ ไม่ได้หายไปแต่ว่าได้รับความเสียหายน้อยลงนะครับ 40% ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ แล้วก็จะสามารถใช้ในการ slow อีกฝ่ายก็ได้ เวลาเล่น support เรากด Exhaust ไว้แล้วเพื่อนมา gank อะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างจะดีครับ ต่อไปนะครับเป็น Flash นะครับ อันนี้คือ spell ที่ทุกคนสมควรจะเอามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนไหนนะครับ เพราะว่า Flash เนี่ยมันจะทำให้เราเคลื่อนที่ไปที่เราต้องการเลย มันค่อนข้างจะดีนะครับ ในรอบวงนี้นะฮะ มันจะมีวงกลมอยู่แล้วเราก็จะสามารถ Flash ข้ามสิ่งกีดขวางก็ได้นะครับ Flash ฆ่า Flash หนี Flash เปิดจังหวะอะไรเงี้ยมันมีเต็มไปหมดนะครับ ค่อนข้างจะจำเป็น ยกเว้นแต่ว่าคุณอะแบบไม่อยากได้แฟลชเลย อย่างเช่นเล่นตัวกวนๆ เล่น Ghost Barrier เล่น Ghost Exhaust Heal Barrier อะไรเงี้ยอยากเล่นแบบพิเศษก็ได้ครับ ไม่ผิด ไม่มีอะไรผิด ถ้ามันเล่นแล้วชนะนะ <laughs> อันต่อไปนะครับเป็น Ignite นะครับ อันนี้คือ spell ที่หลายๆคนโปรดปรานนะฮะเพราะว่าจุดไฟใส่หัวฝ่ายตรงข้ามเลยแบบไม่สนใจเลยอะคือเดินไปแล้วกดเลยอะ นั่นแหละฮะ ก็จะทำ damage ทันที และที่สำคัญก็คือเวลาที่อีกฝ่ายจะ sustain หรือว่า heal หรือว่าดูดเลือดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้รับผลน้อยลงด้วย มาดู spell สุดท้ายครับ อันต่อไปนะครับ Smite นะครับ อันนี้คือจำเป็นมากๆสำหรับ jungle นะครับ เป็นตำแหน่งเดียวที่ควรเอามานะครับ ตำแหน่ง jungle นะครับ ยังไงก็ต้องเอามา เพราะว่าคุณต้องคุม Objective นะครับ อย่างเช่น Red Baron Rift Herald Blue มังกรอะไรอย่างเงี้ย คือต้องใช้ Smite ในการ last เพราะว่าถ้าให้ตำแหน่งอื่นมานั่ง skill last อย่างเงี้ยเสียเวลาครับ มันจะโดนอีกฝ่ายแย่งซะด้วยนะครับ แล้วก็ Smite นะครับก็จะมี 2 สีนะครับ สีแดงกับสีฟ้านะครับ สีฟ้าจะช่วยในการ slow นะครับ เพิ่มโอกาสในการ gank นะครับ ส่วนสีแดงจะช่วยในการต่อสู้นะครับ เวลาที่อีกฝ่ายเข้ามาเรากดสีแดงเข้าไปเนี่ย เราจะต่อสู้ได้ดีขึ้นนะครับ ย้อนกลับมาที่การเลือกตัวละครนะครับ หลักๆแล้วทั้งใน LLPC และ LoL Wild Rift นะครับ ก็จะมีตำแหน่งดังนี้นะครับ Solo Lane หรือว่า top นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตัว fighter ตัวแท้งนะครับ เป็นเลนของนักสู้นะครับ ถ้าเสมอในเลนเนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก แต่ถ้าชนะหรือว่าแพ้ในเลนเกิดขึ้นเนี่ย ฝ่ายที่ชนะเลนจะมีบทบาทในการกดดันเกมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับ jungle นะครับ คือตำแหน่งที่เก็บเลเวลด้วยการต่อสู้กับ monster ในป่านะครับ แล้วค่อยออกมาทำเกมโดยการ gank แต่ไม่สมควรอย่างยิ่งในการแย่ง creep lane นะฮะ เพราะจะทำให้เลนนั้นแพ้เลนอย่างไม่รู้ตัวนะครับ เหมือนคุณน่ะ ไปแย่งแล้วก็กดทีมตัวเองนะครับ หรือว่าถ้าอยากให้ทีมตัวเองแพ้ก็ทำได้ฮะ <laughs> แต่แนะนำว่าอย่าทำดีกว่า โอเค ต่อไปนะครับ mid lane นะครับ หัวใจของทีมนะครับ ไม่ว่าจะบวกที่ไหนทำอะไรนะฮะ mid lane ก็สามารถไปช่วยได้เสมอ และเลเวลไวที่สุดในเกม ข้อดีของ mid lane นะครับคือเขาเลเวลไว สมมุติเขาได้ ulti เนี่ยเขาก็สามารถไปเดิน roam ไป gank นู่นนี่นั่นได้นะไปฆ่า jungle ไปฆ่า top ไปฆ่า AD ไปฆ่า sup คือเขาจะมีบทบาทตรงนี้มากๆนะครับ ต่อไปนะครับ เลน duo นะครับก็คือ AD Carry และ Support AD Carry มี damage ไม่จำกัดทำ damage ได้ต่อเนื่องใน teamfight มาพร้อมกับ Support ทำหน้าที่ ประคองให้ ADC เกิด และมีบทบาทเกี่ยวกับเกมมากๆนะครับ เช่นการทำ CC buff อะไรอย่างนี้นะครับผม ที่สำคัญที่สุดนะครับจำเป็นต้องมีครบทุกตำแหน่งในทีม ไม่สามารถที่จะแบบ top 5 mid 5 jungle 5 อย่างนี้ไม่ได้ คุณแพ้แน่นอน ไม่แพ้ก็อีกทีมก็น่าจะ คล้ายๆกัน <laughs> โอเค มาถึงในเรื่องของ map กันบ้างนะครับ หรือว่าแผนที่นะครับ ซึ่งตรงนี้ใน LLPC กับ Wild Rift นะครับ จะไม่เหมือนกันเลย ระบบของ Wild Rift คือแต่ละทีมจะอยู่ด้านล่างเหมือนกัน แต่จะมีการสลับ Objective ให้แทนนะฮะ เอาเป็นว่า Solo Lane จะอยู่ใกล้กับ Rift Herald หรือว่า Baron นะครับ ส่วน Duo Lane จะอยู่ใกล้กับมังกร แล้วพอเข้าไปในเกมเนี่ย มันก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้ว จะทำให้คุณไม่หลงทางนั่นเอง มาที่ Object กันบ้างนะครับ ไล่ไปตามแผนที่เลยนะครับ คือด้านล่าง Golem Golem เนี่ย เวลาตีเขาก็จะมีแตกหน่อออกมานะครับ จะทำให้นานนิดนึง แต่ก็โอเคสำหรับการฟาร์มนะครับ ต่อมา Red นะครับ ได้ damage เพิ่มขึ้น ป่า ADC หรือว่า top เนี่ย ก็เอาได้นะ ไม่ผิดนะ ในช่วง late game นะครับ สามารถแบ่งๆกันได้ดูนะว่าใครเกิดหรือว่าใครต้องการใช้นะครับ แต่ในช่วงต้นยังไงต้องให้ป่า ต่อมานะครับ Raptor Raptor ก็จะเป็นกลุ่มก้อนๆนะฮะ เป็นกลุ่ม ไก่ <laughs> ก็จะเคลียร์ยากในบางตัวนะครับ ต่อไปนะครับ หมา หมาเนี่ยจะฟาร์มค่อนข้างง่ายเพราะมีแค่ 3 ตัวนะครับ แล้วก็ ฆ่ามันไป <laughs> ต่อไปก็เป็น Blue นะครับ Blue เนี่ยสามารถรี mana ได้ไวขึ้นใช้ skill ได้รัวๆนะครับ ควรให้ป่าและ mid นะครับ ในช่วงต้นเกมก็ให้ป่าไปก่อน ในช่วงกลางเกมอะไรเงี้ย ถ้าเป็น mid ตัว skill ก็สมควรให้ mid ต่อไปครับเป็นกบ กบก็จะมีเป้าหมายเดียวนะครับ ตีค่อนข้างเจอแรงนะครับ แต่ ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะโดนกบฆ่าก็ได้ หรือว่ากบเนี่ยอาจจะ save ชีวิตเราก็ได้ เพราะบวกตรงนี้ค่อนข้างจะบ่อย ปูนะครับ ปูเนี่ยก็จะเพิ่มวิสัยทัศน์นะครับ และเป็นตัวกำหนดว่าป่าฝั่งไหนเนี่ยจะเกิดกว่ากันนะครับ เพราะว่าปูเนี่ยจะมีแค่ 2 ตัว ถ้าป่าฝั่งหนึ่งเอาไปทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะเกิดกว่าป่าอีกฝ่ายอย่างแน่นอน และ EXP กับ Gold ก็ได้ค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นปูสำคัญกับ jungle มากๆนะครับ เลนอื่นก็ควรให้ความสำคัญมากๆด้วย โอเค ต่อไป Honey Fruit นะครับ ผลไม้เพิ่มเลือด ใน Wild Rift นะครับ มันค่อนข้างจะสำคัญมากๆ เพราะว่าไม่มี potion นั่นเอง Honey Fruit เนี่ยก็จะเป็นแหล่งที่ทำให้เราเพิ่มเลือด มันค่อนข้างจะสำคัญ คุณไม่สามารถเก็บมั่วๆได้นะ เลือดต้องลดก่อนแล้วถึงไปเก็บนะครับ หรือว่าจะใช้ในการกดดันอีกฝ่ายก็ได้ อย่างเช่นเราไปตี Honey Fruit ของอีกฝ่ายแล้วขโมยมาทั้งหมดก็ได้นะครับ ต่อไป Blast Cone อันนี้นะครับเอาไว้พลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นคุณบวกตรงนี้นะครับ คุณก็สามารถตีให้อีกฝ่ายเข้ามาได้ หรือตีออกไปก็ได้ หรือว่าจะเป็นมุมให้สำหรับ jungle มา gank ก็ได้นะครับ ต่อไปป้อมนะครับ ไม่รู้ ไม่ใช่ หมายถึง turret นะครับ ตีแรงนะครับ ป้อมเกมนี้ Nexus นะครับ หรือว่า Nexus ยิงได้นะครับ Nexus นะครับ แล้วถ้าไม่มี minion เนี่ย เราจะตี Nexus แทบจะไม่เข้าเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า Nexus แรงมากๆ มังกรนะครับ ได้ buff ตามธาตุของมังกร Elder Dragon คูณ 3 ของ buff มังกรปกติ Rift Herald ตัวช่วยในการเร่งสร้างความได้เปรียบกับเกม เอาไว้ปล่อยชนป้อมในเลนที่ได้เปรียบนะครับผม Baron buff ที่ดีที่สุดในเกมเสริมค่าพลังต่างๆ ลดระยะเวลา warp กลับบ้านนะครับ และทำให้ minion แข็งแกร่งมากๆนะครับ ระบบวอร์ดนะครับวอร์ดเนี่ยสำคัญมากๆกับ LoL Wild Rift นะครับ
Middle turret is under attack.
ถ้าใครปักเป็นนะครับ เราก็จะสามารถรู้ตำแหน่ง jungle ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราปักไปในพุ่มเวลาที่อีกฝ่ายแอบอยู่เนี่ย เราก็จะสามารถรู้ได้เหมือนกันว่าอีกฝ่ายแอบอยู่ เราก็เรียกเพื่อนมา fight ตรงนี้ก็ได้ พุ่มต้องอธิบายพุ่มก่อน พุ่มเนี่ยถ้าเราไปอยู่ข้างในเนี่ยอีกฝ่ายจะมองไม่เห็นนะครับ ถ้าเขาไม่มีวอร์ดแต่ถ้าเราปักวอร์ดไปแล้วเนี่ย พุ่มเนี้ยเราก็จะ เห็นทันที
Middle turret is under attack.
โอเคครับ ต่อไปนะครับเป็น laning phase นะครับ laning phase คือ last minion แล้วก็การ trade ในเลนนะครับlast minion ง่ายๆนะครับ วิธี last minion เนี่ยก็ต้องดูนะครับว่ามีหลอดขาวขึ้นหรือยัง แต่บางคนเนี่ยก็จะใช้ความเคยชินในการ last minion นะครับ มันก็จะมี damage ที่แบบคุณอาจจะคิดไม่ถึงว่า เฮ้ย damage มันพอ last minion เหรอ แต่ถ้าคุณได้เล่นบ่อยๆ คุณก็จะเข้าใจนะครับว่า damage ประมาณไหนเนี่ย last minion ได้นะครับ
The dragon has spawned.
เดี๋ยวผมลอง last minion ให้ดูก่อน เอ้ย อันนี้โดดฟันผมทำไมเนี่ย นี่นะครับ เราก็จะมีปุ่มด้านล่างนะครับสำหรับ last minion ก็จะ easy มากๆนะครับ เราไม่ต้องไปล็อกหัว minion ก็ได้ เอ้ย ไอ้นี่ฟันผมจัง ผมขอฆ่ามันก่อนแล้วกัน โอเค
Blood. You have slain an enemy.
นี่นะครับวิธี last minion เนี่ย
Ace.
เราดูนะครับ มันจะมีหลอดขาวๆขึ้นนะครับ แล้วเราก็กด last ทันทีเลย ง่ายมาก หรือว่าเรากะ damage เองก็ได้ มันไม่เสมอไปนะฮะว่าต้องหลอดขาว แต่แค่ระบบหลอดขาวเนี่ยมันจะช่วยให้คุณ last minion ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับการ trade นะครับ การ trade เนี่ยสำคัญมากๆใน laning phase นะครับ การ trade เนี่ยควรทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยได้เปรียบนะครับ เอ้ย ไอ้นี่มันอะไรของมันเนี่ย
You have been slain.
เอาใหม่ Laning Phase เนี่ยทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เราเนี่ยได้เปรียบฝ่ายตรงข้ามนะครับ อย่างเช่นอีกฝ่ายกำลังจะ last creep อย่างเงี้ยเราก็จะสามารถตีเขาได้นะครับ หรือว่าจะตีแล้วถอยก็ได้นะครับ มันจะมี รูปแบบหลายรูปแบบให้คุณเลือกเล่นนะครับแต่อันนี้มันฆ่าผมอีกแล้ว ที่มันดุจัง โอเค ตามนั้นแหละฮะ ส่วนเรื่องของวิธีการเล่นขั้นสูงนะครับ ไอเทมหรือพวกแนะนำแชมเปี้ยนเนี่ย เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ใครสงสัยอะไรหรืออยากให้สอนตรงไหนเนี่ยเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับใครที่ลองแล้วคิดยังไงกับเกมเนี่ยก็แชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ ใต้ล่างวิดีโอเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันครับผม